ก็อย่าทำตามนะคะ ตอนนี้ว่าจะปรับเวลานอนแล้ว เพราะว่าเราต้อง
เขาไม่เรียกนอนดึกเขาเรียกนอนเช้า
รักสุขภาพ <laughs>
สวัสดีครับ
สิงหานะคะจะมาแล้วใช่แล้ว อีกสองนาท
ใช่แล้ว
ี
มาแล้วแหละมั้ง
ใช่หรือเปล่านะ ยังไม่มาค่ะ ตอนนี้อุ้มเปิดช่องสามอยู่
ทากบะฮามบังแซบ
รอละครคุณไม้อีกนะคะ มีคนบอกด้วย
ครับ ก็น่าจะเดือนมิถุนายนนะครับ
อ่ะโปรโมทละครตัวเองหน่อย
น่าจะเดือนมิถุนาได้ดูเต็มอิ่มเลยสองเรื่องครับ
เรื่องอะไรคะ ทั้งสองเรื่องเลย
ยัง ใช่ครับรอดูกันดีกว่ารอเขาโปรโมทกันดีกว่า
ว้าว นั่นแหละค่ะ ฝากละคร ของพี่ไม้ด้วยนะคะ
พี่อุ้มสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบสี่ค่ะทุกคน
มีคนถามมา
ทำไมวันนี้มาทันไลฟ์พี่อุ้ม ปกติไม่ทันเหรอคะ ขอโทษด้วยค่ะ คือปกติอุ้มไม่ไม่ได้แจ้งล่วงหน้าเลยอะ
แล้วพี่ไม้นอนกี่โมงคะ ผมนอนไม่ดึกครับผมนอนดึกไม่ได้ครับเป็นเด็กขี้เซาครับ
อื ม ไม่ถึงนี่คือกี่โมงอะคะ
ครับโอ้ยก่อนเที่ยงคืนนะครับ
หัวเหรอ
ไม้อุ้มเย็นนี้ทานอะไรกันคะผมทานปลาตาเดียวอบลมร้อนครับ
อุ้มยังไม่ได้คิดเลยค่ะทุกคน
พี่ไม้สูงเท่าไหร่ครับร้อยแปดสิบครับ
โอ๊ย ข้อศอกชนโต๊ะ กล้องสั่นเลยอะเมื่อกี้
เก็บแผ่นดินถ่ายไปเยอะหรือยังคะรอติดตามค่ะ
เก็บแผ่นดินตอนนี้ถ่ายไปได้ประมาณนึง เพราะว่าเราจริงๆเราเพิ่งเปิดกล้องกันได้ไม่นานค่ะ แต่ว่า บทตอนนี้บทมา ใกล้ครบแล้ว อะไรอะทำไมกล้องหายไป อ๋อ ขอโทษมือไปโดนค่ะทุกคน ค่ะ เก็บแผ่นดินก็ก็ก็หลังหลังจากช่วงนี้ผ่านพ้นไปน่าจะ เร่งกันแล้วค่ะ
นี่อุ้มมีแฟนคลับต่างชาติเยอะนะเนี่ยเขาสวัสดีครับ Happy Now เยอะตลอดเลย
ใช่ค่ะ น่าจะมาจาก บาจีเนียส
ฟิลิปปินส์มาเลเซีย ใช่ไหมครับอิหร่านก็มีนะครับเมื่อกี้เห็น
ใช่ไหม
มีการถามน้ำหนักด้วยล่ะ
ความลับค่ะทุกคน
ถามผมได้นะ
พี่อุ้มอายุเท่าไหร่แล้วคะ เอ่อ ปีนี้อายุ
ยี่แปด
ตอนนี้ตอนนี้ยี่สิบสามค่ะ
อ๋อโทษ
<laughs> สิงหานะคะจะมาแล้วนะคะตอนนี้ตอนนี้ข่าวข่าวออกแล้ว
ละครมาหรือยัง ครับ
ก็หลังหลังข่าวก็จะ
น้องอุ้มจะได้ปล่อยผมไป น้องอุ้มจะได้ไปเล่นเกมใช่ไหม
ใช่อุ้มจะปล่อยพี่ไม้ไปแล้วก็จะปล่อยทุกคนไปดูละครสิงหานะคะตอนจบวันนี้ค่ะทุกคนเราจะดูไปพร้อมๆกันนะคะ
หรือไปดูละคร เขาให้พูดภาษาอังกฤษอะอุ้ม English please
English
เห็นออกกำลังกายบ่อย
ชอบพี่อุ้มตั้งแต่พี่อุ้มมห้าเฮ้ย แสดงว่าเป็นรุ่นน้องที่ราชินูหรือเปล่า ขอบคุณมากนะคะดีใจจังมีคนตามตั้งแต่มห้าด้วย
Mending Life Sending Void แปลว่าอะไรครับ มีแฟนคลับ อ่าเขมรด้วยนะครับผม ว้าว เมียนมาจากพม่าเห็นไหมแฟนคลับต่างชาติอุ้มเยอะมาก
ฮัลโหล พี่ไม้ทำไมไม่ลองเล่น TikTok
ทำไมพี่ไม้ไม่ลองเล่น TikTok คะเอ่อไม่ชอบครับ ผมไม่ชอบอ่ะ
ไม่ชอบหรือเล่นไม่เป็น
ส่วนตัว ฮะ เคยลองโหลดมาดูแล้วไม่ชอบ
เล่นไม่เป็นด้วย อ๋อเหรอเล่นไม่เป็นด้วยปะอุ้มอะเล่นไม่เป็น
ไม่มันไม่ยากมันก็แค่อัดวิดีโอตามทับไป
แต่ทำให้มันสนุกยากนะ
อ่ามันต้องหาไอเดียน่ะขี้เกียจ
เป็นเด็กขี้เกียจ ชอบรอยยิ้มพี่อุ้มมากค่ะคุณค่ะ
ละครมายังอ่ะ
ก็คือจริงๆคือพี่ไม้อยากจะไปดูละครแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ใช่อยากไปดูสิงหานาคะแล้ว
ดีมาก
ตอนจบติดตามกันด้วยนะครับ
ดีมาก ค่ะตอนนี้ก็ข่าว คือทุกคนเปิดช่องสามรอหรือยังเปิดช่องสาม